สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่7กุมภาพันธ์2024มาพบกับเราช่องอินโนไลท์วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มสกุลเงินคู่ GBP JPY จะเป็นอย่างไรราคาปัจจุบันอยู่ที่186.30มีระดับแนวต้านแนวรับที่สําคัญที่ต้องสังเกตดังนี้แนวต้านที่1อยู่ที่ราคา186.70ถ้าหากราคาสามารถทะลุผ่านได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นของราคาไปสู่แนวต้านที่2ที่ราคา187.70ซึ่งเป็นแนแวต้านที่สําคัญและถ้าหากราคาสามารถทะลปผ่านได้อีกครั้งเาเห็น ็นการพุ่งขึ้นสู่แนวต้านที่3ที่ราคา188.50แต่หากราคาไม่ทะลุแนวต้านได้เราจะเห็นการดึงกลับของราคาหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันการขายแนวรับระดับที่1จะอยู่ที่ราคา186ถ้าราคานี้รับไม่อยู่เราจะเห็นการถอยกลับสู่แนวรับที่2ที่ราคา185.40และถ้าหากราคาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันในการขายราคาอาจลดลงอีกเราจะเห็นการถอยกลับสู่ระดับแนวรับที่3ที่ราคา185 ซึ่งเป็นแนวรับที่สําคัญขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านการลงทุนมีความเสี่ยงและผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่จากทางช่อง i n n o l ไล e ์ like ของเราได้ครับขอขอบคุณที่รับฟังรับชมการวิเคราะห์แนวโน้มคู่สกุลเงิน GBPJPY ในวันนี้